สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกชาว F วัน สองพันยี่สิบ Thailand ทุกท่านครับ เนื่องจากว่ามีเพื่อนสมาชิกบางท่านเนี่ยบอกผมว่าอยากจะให้ทำ trackguide สำหรับสนาม Bahrain กลางปีนะครับ จริงแล้วเนี่ยเขาก็บอกผมมานานแล้วล่ะ แต่ว่าพอดีว่า load cell ของผมเนี่ยมันพังแล้วเพิ่งซ่อมเสร็จ ผมก็เลยเพิ่งได้ทำให้นี่แหละครับ ต้องขอโทษด้วยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปลุยกันเลยครับก่อนอื่นกันเลยเนี่ยก่อนที่จะลงสนามไปขับเนี่ย ผมจะพามาดู setup ของผมกันก่อนเลยนะครับ ว่ารถของผมเนี่ย สำหรับสนามนี้แล้วเนี่ย setup ยังไงบ้างนะครับ เอาละครับมาดูกัน Aero สองสิบเจ็ด Transmission ห้าสิบ ห้าสิบสาม Suspension Geometry ลบ สองจุดหก ลบ หนึ่งจุดเก้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดสองศูนย์ Suspension สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง สาม เบรกหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ยาง ยี่สิบสองจุดสอง ยี่สิบสองจุดสอง ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ setup นี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับผม ใครจะชอบแบบไหน อันนี้ก็เอาไปปรับเอาไปแต่งกันเอาเองนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับผม แล้วตัวเลขที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นตัวเลข setup รถไม่ใช่ใบหวยนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันได้เลยครับว่า สนามนี้เนี่ยผมจะขับยังไง ไปกันเลยครับ โค้งข้างหน้านี้เนี่ยเป็นโค้งแรกนะครับ ก่อนที่จะถึงจุดจับเวลานะครับผม โค้งนี้เนี่ยถ้าเราทำได้ดีเนี่ยมันจะเป็นการส่ง แรงของคันเร่ง เพื่อที่จะเข้าไปสู่จุดจับเวลานะครับ ถ้าทำโค้งนี้ได้ดี เวลาเริ่มต้นเราก็จะดีครับ โอเค Tail brake ที่ระยะ ร้อย เมตรครับ downshift ลงไปเหลือเกียร์สามหักพวงมาลัย ออกเกียร์สี่ กดให้มิดครับ กด ดี อาร์ เอส โค้งข้างหน้านี้เนี่ยเป็นโค้งที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็สังเกตดูด้านขวามือนะครับ อ่า โค้งนี้เนี่ยพอเราโค้งไปปุ๊บเนี่ย อ่า มันจะเป็นทางลงเนินนะครับ พอลงเนินปุ๊บมันจะค่อยขึ้นเนินอีกทีหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยข้างหน้านี้เนี่ย ให้เราเบรกเร็วหน่อย เพราะว่าด้วยจากว่าเรามีแรงจาก ดี อาร์ เอส มา แล้วก็เป็นโค้งลงเนินด้วย ถ้าสมมุติว่าเบรก น้อยเกินไปเนี่ย มีโอกาสที่รถจะหมุนหรือล้อจะล็อกได้ครับ ดังนั้นเนี่ย ผมก็จะเบรกที่ระยะสัก ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ประมาณนี้ครับ แต่จริงๆมันทำได้ถึงร้อยเมตรนะครับ แต่ว่าเสี่ยงเกินไป ผมจะเบรกที่ระยะสัก ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ครับ เหมือนเดิมครับ tail brake มันเส้นตรง downshift ลงมาให้เร็วที่สุด เหลือเกียร์สอง turn in เหลือเกียร์หนึ่ง upshift เกียร์สอง upshift เกียร์สามออกโค้งมา upshift เกียร์สี่ พยายามบังคับพวงมาลัยไว้ upshift เกียร์ห้า ดี อาร์ เอส upshift เกียร์หก upshift เกียร์เจ็ดโอเคครับ พอมาถึงโค้งนี้เนี่ย เป็นโค้งที่ ยากนิดนึงนะครับ มันยากที่ว่าจะทำยังไงให้มันเร็วครับโค้งเนี้ยโค้งนี้เนี่ยเป็นโค้งขวา ซึ่งมีระยะรับโค้งกว้าง ดังนั้นเนี่ยให้เราเบรกลึกหน่อย เบรกที่สักระยะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตรนะครับ เบรกเส้นตรงปุ๊บ แล้วค่อย turn in เข้าไป downshift ลงมา เหลือเกียร์ห้า แล้วพอถึงช่วงเกือบเกือบจะถึง apex ให้ downshift ลงอีกทีนึง เหลือเกียร์สี่ พร้อมกับหักพวงมาลัยเพิ่ม รถจะค่อยๆ ปัดท้ายแล้วก็ เข้าไปในโค้งนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองทำกันดูครับ Downshift เหลือเกียร์ห้า หักพวงมาลัยเหลือเกียร์สี่เนี่ยครับ รถจะค่อยๆหมุนเข้ามา แล้วออกเกียร์ห้า เกียร์หก เกียร์เจ็ดตรงนี้ เหลือเกียร์หก ขึ้นเกียร์เจ็ด รีบกลับไปทางด้านซ้ายมือนะครับ โค้งข้างหน้านี้เนี่ย เป็นโค้งขวาแคบนะครับ แล้วก็ลงเนินมากๆ ดังนั้นเนี่ย เราต้องรีบกลับมาฝั่งซ้ายนะครับ กลับมาให้ได้เยอะที่สุดที่จะทำได้ แล้วก็ tail brake เป็นเส้นตรงเหมือนเดิม นะครับ ต้องรีบเบรกหน่อยนึง ยิ่งเรากลับมาฝั่งซ้ายได้เร็วเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะทำเวลาตอนช่วงออกโค้งเนี่ยได้ดีเท่านั้นนะครับ เพราะเรามีระยะเบรกมากขึ้นนะครับ ต้องเบรกเป็นเส้นตรงเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นล้อล็อกแน่นอนนะครับ โค้งนี้ โอเคครับ อ่าเบรก เหลือเกียร์สี่เกียร์สามเกียร์สอง เกียร์หนึ่ง upshift เกียร์สอง upshift เกียร์สาม upshift เกียร์สี่ ดันคันเร่งช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยรถมีโอกาสหมุนนะครับ เพราะว่าเราเบรกค่อนข้างหนักนะครับ เบรกหนักมาประมาณสองโค้งติดๆแล้ว โอเคนะครับ ข้างหน้านี้เนี่ยเป็นโค้งที่ยากอีกโค้งนึงเลยครับ อ่า เป็นโค้ง hairpin ที่ยากมาก เพราะว่า มันเป็นโค้งที่ลงเนิน แล้วก็ทางออกโค้งเนี่ยค่อนข้างแคบนะครับ พอมาอยู่ถึงตรงนี้ประมาณเกียร์หกเกียร์เจ็ดอันนี้แล้วแล้วแต่แล้วแต่ความสามารถแต่ละคนนะครับ พอถึงตรงเส้นที่พาดผ่านสนามข้างหน้านี้เนี่ย ก็ให้เราเริ่มหักพวงมาลัยนะครับ ไม่ต้องเบรกยังไม่ต้องเบรกนะครับ ให้หักพวงมาลัยก่อน จนกว่าตัวรถเนี่ยผ่านระยะของ apex ด้านซ้ายนะครับ ตรงหัว apex เราค่อยกดเบรกนะครับ แล้วก็รีบ downshift ลงไป จนเหลือเกียร์หนึ่งเกียร์สองอันนี้แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะครับ แล้วก็หักพวงมาลัยไปเรื่อยๆนะครับ พยายามเบรกตอนแรกเนี่ย พอเริ่มเบรกเนี่ยให้เบรกเป็นเส้นตรงไปก่อนนะครับ พยายามเบรกให้เป็นเส้นตรงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อว่าหน้ายางเนี่ย จะได้ติดกับพื้นของถนนเนี่ย ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราหักพวงมาลัยตอนช่วงเบรกเนี่ยหักพวงมาลัยเยอะเกินไปเนี่ย หน้ายางของบางล้อเนี่ย อาจจะลอยจากพื้นไม่ติดกับถนนนะครับ อาจจะทำให้มีโอกาสที่ล้อเนี่ยจะล็อกได้นะครับผมโค้งนี้ยากนิดนึงเนี่ยครับ เส้นแบ่ง อ่ะ downshift เหลือเกียร์สามหักอีกเกียร์สองเกียร์หนึ่ง upshift ตอนออกโค้งเกียร์สอง upshift เกียร์สามแตะ apex upshift เกียร์สี่ ดี อาร์ เอส โอเคครับโค้งข้างหน้านี้ก็ยากอีกเหมือนกัน มันไม่ได้ยากมากหรอกครับ คือใครขับก็ได้โค้งเนี้ย เอาจริงๆ แต่ที่ยากเนี่ย ยากที่ว่าทำยังไงมันจะเร็ว เนี่ยแหละครับ ตรงเนี้ยที่ยากครับ มันมันยากที่จะที่จะทำให้ถูกต้องครับ โค้งเนี้ย เพราะว่าด้วยที่ว่าเป็นโค้งกว้างแล้วก็ขึ้นเนินนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตอนที่เราเข้าโค้งไปเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเหมือนรถจะหลุดจากโค้งนะครับ แต่ก็ให้เราเลี้ยงคันเร่งไว้นะครับ จนกว่ารู้สึกว่าได้ track เต็มที่แล้วก็กดให้มิดนะครับผม เพราะว่ามันจะเป็นช่วงขึ้นเนินเนี่ย พอช่วงขึ้นเนินปุ๊บเราโค้งไปปุ๊บเนี่ย ตัวโค้งกับเนินเองเนี่ย จะช่วยรับให้เรามี traction ที่ดีขึ้นนะครับ พอเราโค้งไปปุ๊บได้ traction กดคันเร่งให้มิดครับ โอเคนะครับ เบรกสักระยะประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรครับเบรกเป็นเส้นตรงไปก่อนเหมือนเดิม downshift ลงไปเหลือเกียร์สี่ turn in upshift เกียร์ห้า upshift เกียร์หก upshift เกียร์เจ็ดพอมาถึงโค้งตะกี้เนี่ยห้ามแตะ apex ฝั่งขวาเด็ดขาดนะครับ apex นี้นรกมากนะครับ แตะปุ๊บเนี่ยปิ้นทุกทีนะครับ เพราะว่าเราเข้าโค้งนี้เข้าโค้งที่ผ่านมานี้เนี่ยด้วยความเร็วที่สูงมาก อยู่ที่เกียร์เจ็ดน่าจะประมาณสามร้อยครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ curve ตรงเนี้ยโอเคแหละมันเป็น apex ที่เตี้ยมันมันไม่น่ากลัวก็จริง แต่ถ้าเราเหยียบปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้รถของเราเสียหลักนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย ด้านขวาจะสูงกว่าด้านซ้ายโอเคนะครับ พอมาถึงตรงนี้ให้ขับเป็นเส้นตรงไป เริ่มกดเบรก downshift เหลือเกียร์สี่ turn in เกียร์ห้า เรามาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วครับผม โค้งสุดท้ายที่ผมบอกตะกี้เนี่ย ให้เบรกเป็นเส้นตรงเนี่ยลงไปยาวไปหน่อย เพื่อว่าตอนที่เราเข้าไปจุดจับเวลาเนี่ย เราได้ทำ top speed ได้ จะยอมเสียพื้นที่นิดนึงเพราะยังไม่จับเวลานะครับ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงที่จับเวลาแล้ว ดังนั้นเนี่ย ผมจะเข้าโค้งอีกแบบหนึ่งนะครับ ให้เบรกที่ระยะร้อยเมตรเหมือนเดิม เบรกเป็นเส้นตรง tail brake ไป downshift จนถึงเกียร์สี่เกียร์สามอันนี้แล้วแต่ความสามารถนะครับ แล้วค่อย turn in นะครับ พอ turn in ปุ๊บเนี่ย ให้เลยโค้งไปนิดนึง เลย apex ไปนิดนึงปุ๊บ ก็ค่อยๆดันคันเร่งขึ้นไปดันเบาๆนะครับ เพราะถ้าสมมุติว่าเรากดคันเร่งแรงเกินไปโค้งนี้เนี่ย มีโอกาสที่รถของเราเนี่ยจะหลุดจากเส้นขาวทำให้โดนตัดเวลานะครับผม โอเค ลองดูครับ downshift หักพวงมาลัย ขึ้นเกียร์สี่ upshift เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์เจ็ด ดี อาร์ เอส ก้มหัวรอเข้าเส้นชัยได้เลยครับ โอเคแล้วครับ สำหรับ trackguide ที่เพิ่งจบไป แต่ทีนี้เนี่ย มารอดูกันว่าเวลาที่ขับจริงเนี่ย มันจะเป็นยังไง มาดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ hotlap ของผม ตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่าจะไม่รอดซะนะครับ นึกว่าทำเวลาแย่แน่นอนเลย เพราะว่าเปิดจั่วหัวออกมาปุ๊บเนี่ยโค้งแรกก็พลาดเลยครับ แต่ก็ใครจะรู้ล่ะครับ ขับไปขับมา จากที่เดลต้าติดตัวแดงเนี่ย ตีโต้เวลากลับมาเป็นตัวเขียวได้ซะงั้น ถ้าหากใครทำ hotlap แล้วเนี่ย เดลต้าเป็นตัวแดง ก็ไม่แน่ว่าเราอาจจะตีโต้เวลากลับมาได้เป็นตัวเขียวนะครับ ยังไงก็อย่าได้ถอดใจ ขอให้ขับให้จบรอบไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูเดลต้าอีกทีดีกว่า เอาละครับ ผมก็ได้จัดให้ตามที่ขอนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปที่ผมทำมานี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบางท่านที่เพิ่งหัดเล่นหรือว่ายังไม่เคยเล่นเลย ผมก็อยากให้มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับผม หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยอยากจะทำ hotlap แล้วลองเอามาโพสต์ลงดูก็ได้นะครับ เผื่อว่ามีเทคนิคดีๆ หรือว่าลายไหนดีๆ ผมก็จะได้ดูแล้วก็นำมาปรับใช้กับตัวเองด้วยครับ อย่างว่านะครับ ผมก็ไม่ใช่มือโปรหรือว่าเป็นนักขับ e-sport หรือว่าเป็นนักแข่งตัวจริงอะไร ผมก็แค่คนที่ชอบเล่นเกม เป็นคนที่ชอบดู เอฟวัน คนหนึ่งแค่นั้นเองครับ หากผิดพลาดประการใดเนี่ย ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอปิดคลิปด้วยการสวัสดีครับ